กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกล ลาวไทย และกะต่างประเทศพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลดจะพามาชมทางเข้าบ้านบ่าวลดเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแนวใดแน่เนาะ แต่คราวบ่าวลดมาอยู่กรุงเทพฯ เนาะ บ่าวลดกะบ่ได้กลับบ้านมานี่กะประมาณปีกว่า 2 ปีแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะถือโอกาสเนาะ กะพอดีว่าน้องชายบ่าวลดเพิ่นได้ถ่ายคลิปส่งมาให้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดกะจะพาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศพร้อมๆ กันเลยพี่น้องเนาะ ตั้งแต่คราวบ่าวลดมาอยู่กรุงเทพฯ เนาะ เมื่อ 16-17 ปีคืนหลังพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็ยังเป็นถนนแดงคือเก่าพี่น้องเนาะ กะยังบ่ทันมีการเปลี่ยนแปลงหยังเลยพี่น้องเนาะ กะเพราะว่ารัฐบาลเพิ่นกะยังบ่ทันมีงบมาให้ว่าซั่นซะเนาะ ทางเข้าบ้านบ่าวลดหรือว่าทางเข้าบ้านยางสูงนี่ กะเวลามันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นพ่อบ้านนำพาเพิ่น พ่อบ้านเพิ่นก็จะพาพี่น้องชาวบ้านยางสูงเฮานี่มาซ่อมแปลงเนาะ คันประเทศไทยก็เพิ่นก็จะเอิ้นว่าซ่อมแซมเนาะ พอไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านยางสูงหรือว่าทางเข้าบ้านบ่าวลดนี่ จากถนนหลักหรือว่าถนนใหญ่เนาะ กะเข้าบ้านตั้งแต่ถนนใหญ่มาบ้าน มาเข้ามาในบ้านนี่ก็ประมาณ 1 กิโลพี่น้องเนาะ ก็ยังเป็นทางแดงเนาะ ทางเข้าบ้านบ่าวลดนี่ก็จะมีความสำคัญอยู่เด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าถนนเส้นนี้ก็สามารถไปพระธาตุอิงฮังเนาะ กะทุกคนก็ยังบ่ฮู้ว่าพระธาตุอิงฮังนี่คือหยังเนาะ กะลองครับเสิร์ชเข้าไปในกูเกิลพี่น้องเนาะ ก็จะขึ้นมาเลยว่าพระธาตุอิงฮังเนี่ยก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ของคนในพื้นที่ แล้วก็ สปป.ลาวเฮาก็ยังมีความสำคัญเนาะ กะบ่ต่างกับพระธาตุพนมเนาะ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์คือกันเนาะ เขาเรียกว่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคนเนาะ แบบว่าเวลาเฮาจะไปไสมาไส เฮากะไปกราบไหว้ขอพรเนาะ เพื่อว่าเฮากะจะได้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเนาะ คนไทยบางคนเพิ่นอาจจะฮู้เด้อพี่น้องเนาะ พระธาตุอิงฮังนี่คือหยังเนาะ เพราะว่าบางคนกะเคยข้ามมาลาวแล้วกะไปเที่ยวเนาะ กะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งพี่น้องเนาะ ที่สำคัญของประเทศลาวของเฮาเนาะ นอกจากพระธาตุโพนพี่น้องเนาะ แต่บ่าวลดกะบ่เคยไปดอกพระธาตุโพน กะมีความศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งของลาวเฮาเนาะ ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ ไปไสมาไสกะไปกราบไหว้ขอพรเพิ่นเนาะ กะเดินทางปลอดภัย กะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องเนาะ กะแล้วแต่ผู้ใดเชื่อบ่เชื่อกะแล้วแต่พี่น้องเนาะ แต่ทางบ้านบ่าวลดนี่กะจะเป็นเวลาบ่าวลดกลับจากกรุงเทพฯ กะต้องไปแก้ไปขอเพิ่นอยู่พระธาตุอิงฮังเนาะ เพราะว่ามันบ่ไกลจากบ้านบ่าวลดปานใดเนาะ เพราะว่าจากบ้านบ่าวลดไปพระธาตุอิงฮังนี่ก็ประมาณ 3 หรือ 4 กิโลเนี่ย ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ประมาณ 4 กิโลเนาะ จากบ้านยางสูงไปพระธาตุอิงฮังเนาะ กะมีความศักดิ์สิทธิ์ ซ้ายมือของบ่าวลดนี่ก็จะเป็นโฮงเฮียนเนาะ หรือว่าโรงเรียนเนาะ ที่บ่าวลดเฮียนตั้งแต่เกิดว่าซั่นซะเนาะ เป็นโฮงเฮียนประถมภายในบ้านพี่น้องเนาะ กะมีชั้นอนุบาลจนฮอด ป.5 พี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง โฮงเฮียนประถมบ้านบ่าวลดเองเนาะ ที่บ่าวลดเฮียนแต่คราวแต่กี้เนาะ แต่คราวบ่าวลดอยู่บ้านเนาะ ก็คือเฮียนตั้งแต่เกิดนั่นล่ะเนาะ ว่าซั่นซะ ตอนนี้บ่าวลดกะเข้ามาภายในบ้านเนาะ หรือว่าก็คืออยู่ในหมู่บ้านยางสูงแล้วตอนนี้พี่น้องเนาะ กะนี่คือถนนภายในหมู่บ้านก็จะเป็นคอนกรีตพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นกะเทปูน บ่มีดินแดงแล้วภายในบ้านเนาะ อันนี้คือภายในบ้านยางสูงเนาะ เป็นถนน เอิ้นว่าเป็นปูนหมดแล้วเนาะ คันกรุงเทพฯ ประเทศไทยเพิ่นก็จะเอิ้นว่าคอนกรีตเนาะ ก็ประมาณนั้นพี่น้องเนาะ ข้างหน้าของบ่าวลดนี่ก็จะมีแยกพี่น้องเนาะ ก็เป็นสามแยกพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเลี้ยวซ้าย เฮาก็จะไปบ้านโพนสูง หรือว่าไปพระธาตุอิงฮังเนาะ คือเฮือนบ่าวลดนี่ก็จะเลี้ยวขวาเนาะ อันนี้คือทางเข้าวัดบ้านยางสูง หรือว่าวัดจอมแจ้งบ้านยางสูงพี่น้องเนาะ นี่คือทางเข้าวัดเนาะพี่น้องเนาะ กะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่เด้อพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องคือทางไปวัดบ้านยางสูงเนาะ
ค่อยๆ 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 ช้าๆ นะ
ถ้าเข้าวัดเฮาก็จะเลี้ยวซ้ายพี่น้องนี่เนาะ พี่น้อง เลี้ยวซ้ายไปนี่พี่น้อง นี่คือทางไปวัดบ้านจอมแจ้ง หรือว่าบ้านยางสูงเนาะ วัดจอมแจ้งบ้านยางสูงว่าซั่นซะ บ้านแต่เฮือนบ่าวลดนี่ก็จะเลี้ยวขวามานี่เนาะ ทางเข้าเฮือนบ่าวลดเนาะ ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้เทปูนเนาะ หรือว่าเทคอนกรีตเนาะ บ่าวลดมาเมื่อ 2 ปีก่อนบ่ทันมีเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเทเสร็จใหม่ๆ พี่น้องเนาะ หรือว่าเฮ็ดเสร็จใหม่ๆ เป็นเงินระดมทุนชาวบ้าน หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเฮานี่ได้ออกเงินช่วยกันเนาะ เพื่อว่าจะให้บ้านยางสูงนี่มีความสะดวกสบาย ไปมาหาสู่กันได้สบายพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดกะจะพาพี่น้องไปรับชมเฮือนของบ่าวลดเองเนาะ สีสันเป็นแนวใดเนาะ ทุกคนว่างามบ่เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกบ่าวลดได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคนทาสีเฮือนนี่ก็จะเป็นน้องชายบ่าวลดเองเนาะ เพราะว่าเพิ่นเมือแล้วกะเมือเยี่ยมบ้านเพิ่นกะว่างเนาะ เพิ่นกะเลยอาสาทาเฮือนให้เนาะ มาฮอดนี้บ่าวลดก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลดเนาะ